เครื่องนี้มาอาการเปิดไม่ติดนะครับ ซึ่ง พยายามหลายวิธีแล้วทำความสะอาดนู่นนี่นั่นเคลียร์ BIOS ถอดแบตเตอรี่ออกแล้ว เสียบปลั๊กก็กดเปิดไม่ติดนะครับ เลยสงสัยว่าเป็นที่คีย์บอร์ดช็อตไหม เพราะว่า ปุ่มเปิดเครื่องของเครื่องนี้อยู่กับคีย์บอร์ดเลย สังเกตดูนะครับ ถ้า เครื่องไหนปุ่มเปิดอยู่ที่คีย์บอร์ดเจออาการนี้บ่อยๆ จะแนะนำวิธีแก้ไขชั่วคราวให้นะครับ เราชักสายคีย์บอร์ดออก จากที่เสียบนะครับ ชักสายคีย์บอร์ดออก แล้ว เรา ลองช็อตสวิตช์โดยตรงนะครับ เพราะปกติแล้วสวิตช์ก็คือการกดแล้วปล่อยมือ เราไม่รู้ว่าคู่ไหน บางรุ่นง่ายหน่อยก็อาจจะเป็นคู่ที่ 1 ประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองมาลองดูครับ ติดแล้ว ดูนะครับ เดี๋ยว หมุนให้ดูหน่อย ใช้เวลาสตาร์ทนานหน่อยครับ ลองดูซิที่หน้าจอมีอะไรขึ้นมาหรือยังยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบฮาร์ดดิสก์นะครับ เดี๋ยวรอให้ ขึ้นภาพก่อนเดี๋ยวจะโชว์ภาพให้ดูครับ ขึ้นภาพมาแล้ว ให้ดูนะครับ ขึ้นมาโชว์ว่า no bootable device สรุปว่าตอนนี้เราเปิดเครื่องได้แล้ว นั่นคือประเด็น ส่วนการไม่เข้า Windows เป็นเพราะเรายังไม่ได้เสียบฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์อยู่ข้างนอก เพราะสิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้เปิดเครื่องได้ก่อน